ทริปฟินอินเจแปน อาเล็กโบว์ ขอหวานในสายตาครอบครัว เริ่มแล้วทริปกระชับสัมพันธ์ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่สองคนแล้ว แต่ยกระดับเป็นครอบครัวทั้งของอาเล็กธีรเดช และโบว์-เมลดาที่พากันไปทัวร์ประเทศญี่ปุ่น เรียกว่างานนี้หวานใสสายตาพ่อแม่ก็ไม่ผิดนัก ส่วนข่าวดีจากทริปนี้ นอกจากพี่ชายหนุ่มอาเล็กแล้ว ยังมีคู่นี้เพิ่มอีกด้วยไหม แฟนๆต้องรอลุ้นกัน